สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสพฐคือเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุขเพื่อส่งตรงข้อมูลถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยครับทุกท่านจะได้พบกับผมเธียรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาชมเทศ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกร ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึงเวลา 8 นาฬิกาค่ะ
ครับและในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านรับชม VTR กิจกรรมอบรมหลักสูตรสมาธิสำหรับครูเพื่อนำไปสู่นักเรียนของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1ไปรับชมกันได้เลยครับ
ระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 เมษายน 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ได้จัดโครงการอบรมสมาธิสำหรับครู เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลา เขต 1 ส่วนที่ 2 และห้องประชุมโรงเรียนบ้านระโนด ธัญเจริญ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา นำโดยนายธันวาลิ่มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต 1 พร้อมด้วย นางลัคนาเสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สงขลาเขต 1 และกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา โครงการอบรมสมาธิสำหรับครู จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างสมาธิและจิตใจที่สงบมั่นคงให้กับครู อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณธรรม และจริยธรรมของนักเรียน อีกทั้งยังเป็นแนวทางในการบูรณาการหลักสมาธิเข้ากับการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ.
ที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม และสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เป้าหมายของโครงการ เพื่อให้ผู้บริหารและครูที่เข้าร่วมการอบรมได้รับความรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ เพื่อพัฒนาคุณธรรม และจริยธรรมของนักเรียน และเพื่อส่งเสริมให้ครูสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ และแนวทางปฏิบัติด้านสมาธิสู่นักเรียนได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนที่เข้าร่วมอบรมทั้ง 9 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก โรงเรียนในเมือง โรงเรียนบ้านม่วงพุ่ม โรงเรียนวัดชะแล้ โรงเรียนบ้านควนจง โรงเรียนวัดป่าขาด โรงเรียนบ้านระโนดธัญเจริญ โรงเรียนวัดอ่าวบัว และโรงเรียนวัดตโนดด้วน โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น 137 คน ซึ่งล้วนเป็นบุคลากรทางการศึกษาที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนานักเรียนให้เป็นเยาวชนที่มีคุณธรรม การอบรมในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากคณะวิทยากร จากมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 066 ซึ่งได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตลอดระยะเวลาของการฝึกอบรมที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 เมษายน 2568 ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เชื่อมั่นว่าการอบรมในครั้งนี้ จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เข้าร่วมอบรม และส่งต่อผลลัพธ์ที่ดีสู่การพัฒนานักเรียนให้เติบโตเป็นบุคคลที่มีศีลธรรม มีจิตใจที่สงบ และสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข
และจาก VTR ของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ครับได้จัดกิจกรรมอบรมหลักสูตรสมาธิสำหรับครู เพื่อส่งเสริมให้ครูครับมีความรู้ความเข้าใจในหลักการฝึกสมาธิ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเอง และถ่ายทอดสู่การจัดกิจกรรมให้นักเรียนนะครับได้ฝึกสมาธิในห้องเรียน ช่วยเสริมสร้างสติสมาธิและวินัย ส่งผลต่อพฤติกรรม และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในเชิงบวกอีกด้วยครับ